ค่ะในวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงขั้นตอนการลางานเนาะหรือถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า leave นะคะ เดี๋ยวเรามาดู flow ของมันว่าเราจะต้องลางานวิธีการลางานที่ถูกต้องเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรนะคะค่ะโอเค เริ่มจาก flow ของเราในส่วนแรก ขั้นตอนที่ 1 วางแผน plan my leave นะคะ วางแผนการลางานของฉัน ฉันจะลางานเรื่องอะไรวันไหนแล้วก็จดใส่ไว้ในปฏิทิน คราวนี้ส่งคำขอและเอกสารที่เกี่ยวข้องทางอีเมล ยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้อง A ต้องการที่จะลางานเพื่อไปรับปริญญาอ่ะคราวนี้เราก็ไปดูใน guideline ว่า guideline ของบริษัทเนี่ยถ้าลาไปรับปริญญาเนี่ยสามารถใช้ลากิจหรือต้องใช้พักร้อน ตรงนี้ต้องไปดู guideline ชัดเจนนะคะ อย่าเกิดความสับสน เพราะว่าลาป่วยไม่ได้อยู่แล้ว เพราะจะไปรับปริญญาเนาะอ่ะยกตัวอย่างในเคสนี้ รับปริญญาทางบริษัทอาจจะระบุว่าสามารถใช้ลากิจได้โอเคน้อง A ก็ส่งอีเมลไปหาผู้บังคับบัญชาใต้สายงานโอเคน้อง A เป็น reception น้อง A ขึ้นตรงอยู่กับ HR น้อง A ก็ส่งอีเมลไปหา HR Manager แนบเอกสารที่เกี่ยวกับเอกสารที่เป็นวันนัดรับปริญญา วันฝึกซ้อมอะไรก็แนบไปให้ทาง Manager ทาง HR Manager รีวิวต่างๆนะคะ เมื่อได้เอกสารประกอบและทางส่งอีเมล ก็ให้ CC เพื่อนร่วมงานที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกันด้วยอย่างเช่นน้อง A นี่จะต้องทำงานใกล้ชิดกับทางแอดมินของออฟฟิศก็ว่ากันไปก็ CC ไปด้วยเขาจะได้รู้รับทราบไปในทีเดียวเลยว่าเออ A เนี่ยมีขอผู้จัดการลาไปรับปริญญาในวันนี้นะคะคราวนี้ทางหัวหน้างานทาง HR Manager ได้รับอีเมลแล้วก็ตรวจสอบเห็นควรหรือไม่เห็นควรอ่ะทางผู้จัดการเห็นว่าเออเรื่องการรับปริญญาก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งน่ายินดี และในวันนั้นๆ น้องเอก็ไม่ได้มีงานอะไรที่เป็นสาระสำคัญถึงขนาดว่าลางานไม่ได้นะคะ ทาง HR Manager ก็ให้สิทธิ์น้องลางาน ก็จะตอบอีเมลกลับมาว่า approve ครับ เพื่อนร่วมงานก็จะได้รับทราบไปเลยว่าโอเคได้รับการ approve นะคะ แต่ถ้ากรณีต่างกันสมมุติว่าน้อง A วางแผน plan leave แล้วก็ส่งใบนัดทำเล็บ สมมุติทำเล็บนัดว่ามีนัดต้องไปทำความสวยงามทำเล็บทาสีเล็บ ส่งไปหา Manager CC เพื่อนร่วมงานนะคะ ตามขั้นตอนที่ 2 และ 3 HR Manager เห็น โอ้ย นี่จะลากิจไปทำเล็บไม่เห็นด้วยนะก็อาจจะไม่ให้ หรือนะคะวันนั้นน้องเอมีงานที่จะต้อง present ไม่สามารถให้ลางานได้ทาง Manager ก็จะตอบเมลกลับไปเลยว่า ไม่สามารถให้ลางานได้นะ เพราะว่าวันนั้นทีมเรามี present งาน มี final งาน เรื่องที่สำคัญ ไม่สามารถให้ลาได้ด้วยเหตุนี้ก็จะได้รับทราบ ทั้งกระบวนการทำงานเพื่อนร่วมงานก็จะได้รับทราบไปด้วยนะคะอ่ะ yes หรือ no เขาก็จะ มาที่ข้อ 5 นะ ทางบอสเนี่ยให้ลาหรือไม่ให้ลาก็จะได้รับทราบ พอคราวนี้รับทราบปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าทางหัวหน้างานไม่ให้ลา อันนี้ก็คือจบ process คุณก็หยุดไปที่ตรงนั้น หยุดที่อีเมลที่คุณได้รับแจ้งนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาให้ลาอนุญาตให้น้องเอลางานไปรับปริญญา คราวนี้น้อง A ก็จะต้องมาที่ Google Form ของบริษัทเนาะ อันนี้ก็จะมีลิงก์อยู่ในHolbrook Family อยู่แล้วนะคะ ก็จะมาที่ Google Form แล้วก็คีย์ข้อมูลไปใน Center ไปใน Data System คราวนี้ไอ้ข้อมูลนี้มันก็จะถูกส่งไปที่ส่วนกลางที่หลาย ๆ คนสามารถเห็นได้ก็จะรู้เลยว่า อ๋อ วันอังคารหน้าน้อง A จะไม่มานะ เพราะว่าเขามีนัดรับปริญญา ฝึกซ้อมรับปริญญาก็ว่าไปนะ คนอื่นที่อาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานในสายงานโดยตรง ก็จะสามารถรับทราบได้ด้วยว่าโอเค อังคารหน้าคงไม่ได้เจอ A หากมีเรื่องอะไรก็จะต้องรีบไปคุยละ หรือหากจะไม่มีเรื่องติดต่ออะไรก็แค่รับทราบไว้แผนกอื่นๆก็จะได้รับทราบไว้ประมาณนี้นะคะ ก็หลักๆเลยขอให้ปฏิบัติตามขั้นตอนให้ถูกต้องวางแผนให้ดีนะคะ มีเอกสารประกอบก็ส่ง request ให้หัวหน้าทางอีเมล CC เพื่อนร่วมงาน แล้วก็ส่งเมลไปหาหัวหน้าเนาะคราวนี้ก็รอผลว่า เขาให้หรือไม่ให้นะคะ ไม่ให้มันจะมีผลกระทบอย่างไรเขาก็จะแจ้งกลับมา แต่ถ้าให้สามารถลาได้ คราวนี้เราก็ไปกรอกข้อมูลใน Center System Database นะคะ เพื่อให้ส่วนกลางเนี่ยได้รับทราบด้วยค่ะ หลักๆมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ